บุคคลหาได้ยากมีสองอย่าง คือ หนึ่ง บุพการีบุคคลผู้ทำอุปการะก่อน สอง กตัญญูกตเวทีบุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทน ตัวอย่างข้อสอบ ข้อสอบถามว่า บุพการีและกตัญญูกตเวทีได้แก่บุคคลเช่นไร ตอบบุพการีได้แก่บุคคลผู้ทำอุปการะก่อน กตัญญูกตเวทีได้แก่บุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทน ข้อสอบถามว่า บุพการีและกตัญญูกตเวทีคือบุคคลเช่นไร จัดเป็นคู่ไว้อย่างไรบ้าง ตอบบุพการีคือบุคคลผู้ทำอุปการะก่อน กตัญญูกตเวทีคือบุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทน จัดเป็นคู่ไว้ดังนี้ บิดามารดากับบุตรธิดา ครูอาจารย์กับศิษย์ พระมหากษัตริย์กับประชาราษฎร์ พระพุทธเจ้ากับพุทธบริษัทเป็นต้น ตัวอย่างข้อสอบ ข้อสอบถามว่า พระพุทธเจ้าทรงเป็นบุพการีของพุทธบริษัทอย่างไร จงอธิบาย ตอบพระพุทธเจ้าทรงกระทำอุปการะแก่พุทธบริษัทก่อน ด้วยการทรงแนะนำสั่งสอนให้รู้ดีรู้ชอบตามพระองค์ เพื่อให้ได้บรรลุประโยชน์ทั้งสาม คือประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้า และประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน จึงชื่อว่าเป็นบุพการี ข้อสอบถามว่า ผู้ได้ชื่อว่ากตัญญูกตเวทีบุคคล เพราะปฏิบัติตนอย่างไร ตอบเพราะเป็นผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทน